สวัสดีครับอ่ะถามถึงเรื่องหนังตา
ครับ หนังใช่ไหมครับผมก็เพิ่งเป็น line up ของทาง GDH ไปเมื่อเช้าครับ ก็เป็นหนังชื่อ Project D นะครับผมยังไม่มีtitle ชื่อเรื่องครับ ก็ได้ผู้กำกับคนเดิมครับ พี่บอสนฤเบศปิโนมกำกับไทยครับผมแล้วก็เป็นพีที่เล่นกับพี่อิงฟ้าครับ
หลายคนเซอร์ไพรส์มากว่าเป็นไงมาไงมาคู่กับอิงฟ้า
ก็จริงๆพี่ว่ามันเป็นเคมีแหละที่เคมีของบทในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมก็เลยได้เป็นพี่อิงฟ้ามาตอนแรกก็เหมือนทางพี่บอสเราร่วมงานกันทุกงานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ติดต่อพี่มาบอกว่าเออถ้าพี่อยากทำหนังเรื่องนึงพี่อยากมาเล่นไหมพี่รู้สึกว่าเอ้ยได้สิเราก็โตมาพร้อมๆกันเรามีประสบการณ์ที่ดีมาพร้อมๆกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าได้ครับก็ยังไม่ได้อ่านบทก็รับเลย
อย่างการร่วมงานกับพี่ฟ้าครั้งแรกไหมคะ
นะครับ
ร่วมงานกับพี่ฟ้าครั้งแรก
ครั้งแรกครับครั้งแรกเจอกันครั้งแรกด้วย
เป็นยังไงบ้างได้เวิร์กช็อปได้อะไรกันไปแล้ว
เพิ่งบวงสรวงใช่ไหม
เวิร์กช็อปกันไปแล้วครับครับ
เพิ่งบวงสรวงไปใช่ไหม
ใช่ครับบวงสรวงเมื่อวานไปแล้วครับผมแล้วก็เวิร์กช็อปจริงๆอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเริ่มถ่ายแล้วครับผมเปิดกล้องแล้วแล้วก็พี่อิงฟ้าพี่เจอมาประมาณโอ้หลายรอบแล้วครับประมาณแบบเกือบ10 ครั้งได้แล้วครับ
เป็นยังไงบ้าง ฮอตกับฮอตมาเจอกัน
อะไรนะคะ
ฮอตกับฮอตมาเจอกัน
พี่อิงฟ้าเหรอ หนูจะไปสู้อะไรพี่เขาได้อ่ะ
แต่เราเต้นแข่งเขาได้
เป็นในนิดเดียวไงเป็นท่านี้เออก็จริงๆพี่อิงฟ้าน่ารักครับผมน่ารักเหมือนที่ทุกคนแบบเจอกันเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆพี่รู้สึกว่า เหมือนคือประสบการณ์คือจริง ๆ แบบเหมือนแบบจากประสบการณ์พี่เองอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าพี่อิงฟ้าเป็นคนที่แบบมีพรสวรรค์นะครับผมหมายความว่ามีความสามารถมากๆแบบเราเวิร์กช็อปกันไม่กี่ซีนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนพี่อิงฟ้าเขา get แล้วเขาก็ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อะไร
พออ่านบทแล้วว้าวเลยไหม
ก็ว้าวนะครับที่จริงเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แบบพี่ว่าทุกคนน่าจะเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวเรื่องเนี้ยมันอาจจะต้องแบบ อุ้ย
เออ
สักนิดนึงสักนิดนึงสักนิดนึง
แฟนๆก็ สงสัย
มันก็มีกับมันมีการแบบเออเดี๋ยวมันมีการเปลี่ยนแปลงแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบหมายถึงแบบกับ
ไม่ได้หรอ
look ของพีอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าจะได้เห็นพีพีในลุคที่ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่เลย
อันนี้ไม่ใช่
น่าจะได้ชมกัน
ภายในปีนี้ไหม
ภายในปีนี้
ปัง
ภายในปีนี้
ก็ ภายในพฤศจิกาครับผมปีนี้
พฤศจิกา
เป็นหนังเรื่องแรกของเราเลยนะคะ
ครับ ก็กดดันกดดันมากๆครับเครียดเอาจริงๆหนูเครียดมากเพราะว่าจริง ๆ เหมือนหลังจาก fan meeting อย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้พักเลยแล้วก็มาถึงตรงนี้เลย เราก็เริ่มโปรเจกต์หนังตรงนี้เลย แล้วก็เหมือนเราเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปยาวกันมาแล้วทุกคนก็จะเจอพีตามงานอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างกดดันครับผมเพราะว่าเหมือนด้วยตัวบทเองมันค่อนข้างที่จะไกลตัวมาก ๆด้วยอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องใช้เวลาทำการบ้านกับบทเยอะขึ้นด้วย แล้วก็จริง ๆ ก็เดี๋ยว ก็คิดว่าน่าจะออกมาโอเคครับ
อย่างช่วงนี้มีอีเวนต์เยอะแล้วถ้าสมมติเปิดกล้องแล้วเราจะยังได้เห็นพีพีตามอีเวนต์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็จริง ๆ ก็เดี๋ยวก็กลับมาเจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ตามคิวถ่ายทำอาจจะหายไปสักแบบ week 2 week ก็เดี๋ยวกลับมาก็เจอกันแน่นอนครับ
ตอนนี้ก็คือคิวเราแน่นมาก ยาวเหยียดเลย
คนนี้เลย
อะไร
คิวแน่นมาก
ก็จริงๆคิวนั้นก็ มันเป็นโอกาสนั่นแหละครับพอเรามีโอกาสที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะรับมันไว้ครับผมแล้วก็จริงๆพี่ว่าหลายๆอย่างมันเป็นเพราะว่าหลายๆโปรเจกต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างโปรเจกต์หนังอะไรอย่างเงี้ยมันมีเข้ามามันทำให้ตารางเวลามันอาจจะต้องแบบบีบเข้ามานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คิวแน่นขนาดนี้แล้วเรามีเวลาขับรถใหม่ยัง
โอ้ย
อุ้ย
รถอะไรพี่
เออ
แอบเห็นถอยรถใหม่ใช่ไหมคะพี่คะ
ก็ที่จริงคันนี้จองไว้ประมาณ8 เดือนแล้วครับ7-8 เดือนแล้วครับผมแต่ว่ารถมันเพิ่งมันต้อง import เข้ามาครับมันเป็นแบบ hand built อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเพิ่งมาถึง
แปลว่าเป็นของที่เราแบบอยากได้จริงๆเราถึงได้รอนานขนาดนี้
จริงๆพี่เป็นคนชอบรถนะจริงๆแบบเป็นตอนเด็กๆอะไรเงี้ยจะแบบมีนิตยสารรถมาส่งที่บ้านตอนประจำอะไรเงี้ยครับผมก็ เป็นรถในฝันละกันถือว่าแบบ ใกล้วันเกิดแล้วด้วยก็ซื้อของวันเกิดให้ตัวเองละกันอะไรเงี้ย
อ๋อเนื่อง ในวันเกิดตัวเอง
ตอนนี้ก็คือเหมือนได้ทำตามความฝันของเราแล้ว
เออ
ครับผม
อันนี้คือเป็นของขวัญวันเกิดเหรอพี่
ได้ออกมา
อะไรนะครับ
ได้ของวันเกิด
อันนี้
เป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเอง
เป็นของขวัญก่อนวันเกิด
ก่อนวันเกิด
เป็น pre birthday
เออ เป็นรถ
งั้นก็ แสดงว่าวันเกิดเดี๋ยวก็จะมีอีก
ไม่เอาแล้วเหนื่อยแล้วเดี๋ยวทำงานเหนื่อยกว่าเดิม
แต่ข่าวว่าสดอยู่นะ
อะไรนะครับ
โสด
ใครบอก ข่าวไหนบอกพี
เข้าได้
่
แต่ลังค่ะ
ยังไงยังไงเอ่ย
มันถึง20 ล้านไหมพี่
ปวดหัว
เฮ้ย
ขอยาดมได้ไหมคะ
ขอยาดมหน่อยค่ะ
เออ เออ
มัน
เราต้องมียาดมเป็นตัวช่วย
ปวดหัวจริงๆพี่
เฮ้ยฝ่าหัว แบดดอกได้
อ๋อนี่ก็นี้
ก้นได้ก้นได้ตรงดอกได้
พี่เรียกว่ามันคุ้มค่ากับที่เราทำงานเหนื่อยมาตลอดใช่ไหม
อ่าทำงานเหนื่อย
ก็ที่จริงก็คุ้มค่านะครับถือเป็นอีกหนึ่ง item ที่ตัวพี่เองพี่รู้สึกว่ามันก็ fulfill ความฝันเราเนาะหมายความว่าตอนเด็กๆเราแบบเราคิดว่าเราอยากได้รถรุ่นนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอมาวันนี้เราได้มีโอกาสที่เราจะแบบได้ซื้อมันด้วยเงินของตัวเองด้วยแบบน้ำพักน้ำแรงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า ก็ซื้อมา
อย่างตอนที่ซื้อเรารู้สึกไงบ้างที่มันไม่ใช่ราคาแบบน้อยๆเลยอ่ะเออ
ก็ตอนซื้อใช่ไหมครับ
เออ
ก็แบบคือตอนนั้นอ่ะก่อนที่จะซื้อไม่ได้คิดอะไรเลยแล้ว
ไม่คิด
ไม่คิดอะไร
ไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดอะไรเลย
แต่รอ
คือแบบ วันนั้นไปถ่ายนิตยสารหรืออะไรสักอย่างนะครับแล้วแบบเหมือนเลื่อนแบบ Facebook แล้วเจอคันนี้พอดีแล้วก็แบบเฮ้ยอยากไปดูอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาพารากอนเนี่ยแหละครับมาดูที่โชว์รูมแล้วก็ จองเลย
มันยังคงต้องสโลแกนเราไหมอยากได้ก็คือจัดเลย
ก็นี่ไงหนูจัดเลย
เราตอนนี้ก็คอยทำงาน
เพราะว่าใช่เพราะหนูแบบรอไปวันพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูก็อยากได้อีก
เออ
ถ้าไม่ซื้อมันจะไม่จบ
ใช่หนูก็เลยเลิกงานปุ๊บหนูขับมาพารากอนจองเลย
แต่เขาบอกว่ามันมีคันหนึ่งแล้วมันจะเรียกเพื่อนมาเป็นคันสองคันสามอย่างนี้นะ
เออ
รถงอกเหมือนแมวงอก
มันในอนาคตละกันครับผมก็รอแบบรอโอกาสดีๆช่วงเวลาดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อหลายๆคันก็ไม่ไหวพี่
อันนี้ได้คุยกับบิวกิ้นไหมคะแบบจะซื้อรถ
เออปรึกษาเขาไหมเรื่องสโลว์
เราเมาส์กัน
ก็ได้คุยครับก็ได้คุยเขาก็แนะนำอีกยี่ห้อหนึ่งที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวเราเองเรารู้สึกว่า
เออ เราชอบตอนนี้
เราชอบอันนี้มากกว่ามันดูเป็น character เรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ชิ้นใหญ่สุดตั้งแต่ทำผลงานมาไหมครับ
ก็ถือว่าใหญ่สุดนะครับก็ถือว่าชิ้นใหญ่ที่สุดตั้งแต่ทำงานมา
ได้ อ้าวเหรอ
จะใหญ่
พ่อ
จะใหญ่กว่านี้อีกไหม
บ้าน
บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสมมติว่า
บ้านเหรอ
เออ มีแผนไหม
เนอะ มันก็เป็นเรื่องของอนาคต ก็มีแผนครับจริงๆก็มีหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยจริงๆบ้านก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่อยากได้นะครับผมก็อยู่กับครอบครัวเนี่ยแหละครับหมายความว่าเราก็อยากจะมีบ้านที่เอาไว้อยู่กับครอบครัวที่แบบ คุณพ่อคุณแม่อยากได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราทำได้ในฐานะแบบ ลูกของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เต็มใจครับผม
แต่เหมือนครั้งนี้พ่อกับแม่เขาก็แบบว่าภูมิใจไปรับงบให้เราอะไรอย่างเงี้ยพี่
ก็ที่จริงยุ่งไม่มีเวลา
อ๋อ
ก็เลยให้คุณพ่อคุณแม่ไปรับมาให้ครับ
เขาว่ายังไงบ้างกับของขวัญชิ้นใหญ่
เขาก็บอกว่าก็เขาก็ดูแลแบบเขาก็ภูมิใจในตัวเราที่แบบเหมือนเราก็ เหนื่อยจริงๆหลายๆแบบหลายๆ part อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เห็นเราแบบกลับบ้านดึกบ้างตื่นเช้าบ้างทำงานแบบหนักจริงๆเขาก็ไม่เคยห้ามอยู่แล้วพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ช้อปปิ้งเหมือนกันครับ
เออ
เห็นว่าเราดูฤกษ์ด้วยเราต้องไปรับของใช่ไหม
ให้เป็นฝั่งคุณแม่คุณพ่อไปดูเลยครับ
ที่แบบไปหาเงินหาทองมา
ฟินฟินฟิน
อ่า
หลังจากนี้ก็คือรับงานกันเต็มที่
รับงานรัวๆครับ
เดี๋ยวคนแห่จะแห่โฟกัสป้ายทะเบียนหรือเปล่าแบบ
<laughs>
โอ้ทะเบียนจริงๆหนูไม่ได้เลือกเลยอ่ะเหมือนเขามีอะไรก็ใส่มาเลยครับ
เออ
ไม่ฟังคุณเหรอ
และ
อะไรนะ
อยากได้เลขอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็มีเลขในใจครับก็เดี๋ยวไปหาเอาที่จริงมันหายาก
เดี๋ยวเราไปค่ะ
เออ
เออ
ต้องมีบวกเลขอะไรเลขมงคลอะไรอย่างงี้ปะเนี่ย
ปกติไม่ค่อยได้แบบดูอะไรอย่างนั้นนะครับเป็นแบบเดี๋ยวให้คุณแม่ไปดูให้ใช่เพราะคุณแม่เขาจะแบบเป็นคนไปดูเรื่องนี้ให้ตลอด
แม่
หลังจบ fan meet มาเราก็ออกอีเวนต์รัวๆเลยเตรียมแผนจะไปเที่ยวสงกรานต์อะไรยังไงบ้าง
ครับ สงกรานต์เหรอครับสงกรานต์ก็พี่ว่าน่าจะพักเนี่ยแหละครับผมไม่น่าจะได้ไปไหนเพราะว่ามันเป็นอยู่ในช่วงถ่ายทำด้วยอย่างเงี้ยครับผมเราก็ถ่ายแบบถ่ายหนังเรื่องนี้ยาวเลยแล้วก็เดี๋ยวสงกรานต์เราก็ได้พักครับก็คิดว่าน่าจะอยู่ที่กรุงเทพครับ
แฟนคลับก็อยากเห็น moment เราไปเที่ยวกับบิวกินบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นนานแล้ว
บิวกิ้นให้อยากไปกับหนูหรือเปล่า
อ้าว ประกาศถามตรงนี้เลย
ก็ดีพี่ว่าเดี๋ยวเราว่างตรงกันแล้วก็นัดกันเนี่ยแหละครับจริงๆเจอกันบ่อยอยู่แล้วเจอกัน งานแบบ
เมื่อเช้าก็เจอ
ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นว่าเอ้ยตัวพีมางานอันนี้ไม่ได้เจอบิวกิ้นอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้าเมื่อเช้าก็เจอเมื่อวานแบบเราแวะไปคือเหมือนแบบงานเรามันก็ใกล้ๆกันเราก็แบบมีโอกาสได้เจอกันตลอด
โอเ
โอเค
โอเคครับ
ค
ขอบคุณครับ
ค่ะ
พี่ประมาณ